อนาคอนดาคือหนึ่งในงูที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยขนาด พละกำลังและความสง่างาม มันจึงถูกยกให้เป็นราชินีแห่งงู และเป็นหนึ่งในสัตว์ที่พิเศษที่สุดในป่าฝนของทวีปอเมริกาใต้ อนาคอนดาธรรมดาหรืออนาคอนดาเขียวถูกพบทางตะวันออกของเทือกเขาแอนดีสทั่วทั้งที่ลุ่มเขตร้อนของระบบแม่น้ำที่ยิ่งใหญ่ ทุ่งหญ้าซาวาน่าที่น้ำท่วมถึงของเวเนซุเอลาคือที่อยู่ของสายพันธุ์ที่เล็กกว่า ซึ่งสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของที่นี่ได้ดีกว่า อนาคอนดาของเวเนซุเอลานั้นมีความยาวไม่เกิน สี่เมตรครึ่ง อาหารหลักของมันคือคาปิบาร่า สัตว์ฟันแทะขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งคาปิบาร่าตัวเต็มวัยจะมีขนาดพอๆกับสุนัขเยอรมันเชพเพิร์ด อนาคอนดาสายพันธุ์เล็กกว่าสามารถอยู่ได้ที่นี่ เพราะในช่วงฤดูแล้งทุ่งหญ้าสวาน่าก็เปลี่ยนไป แสงอาทิตย์จะเปลี่ยนทะเลสาบให้กลายเป็นบ่อโคลนแห้งๆ เนื่องจากงูนั้นมีขนาดไม่ยาวมาก พวกมันจึงสามารถหาที่ชื้นเพื่อซ่อนตัวได้อย่างง่ายดาย เพื่อให้สามารถอยู่รอดได้ในฤดูแล้ง แต่ความร้อนนั้นคือปัญหาใหญ่ของงูอนาคอนดาที่ยาวกว่า สี่เมตรครึ่ง งูขนาดใหญ่ก็ต้องการที่ซ่อนที่ใหญ่ตาม หรือแหล่งน้ำที่ไม่แห้งสนิท ในช่วงต้นเดือนเมษายนฤดูแล้งก็จบลง ฝนหยาดแรกก็กลายเป็นสายน้ำที่หลั่งไหลอย่างรวดเร็ว ภายในไม่กี่วันทะเลสาบที่แห้งขอดและแม่น้ำก็ถูกเติมเต็มอีกครั้งหนึ่ง ทำให้อนาคอนดากลับคืนสู่สภาพที่พวกมันโปรดปราน ตอนนี้สวาน่ากำลังสมบูรณ์ มันเต็มไปด้วยชีวิต และสภาพที่กลับมาเหมาะสมกับอนาคอนดาอีกครั้งหนึ่ง คือมีน้ำเต็มและอุดมไปด้วยเหยื่อ ตลอดลำน้ำในเขตป่าฝน อนาคอนดาก็สามารถหาที่อยู่ที่สมบูรณ์แบบได้ตลอดทั้งปี นี่คือเหตุผลที่พวกมันแตกต่างจากสายพันธุ์ที่อยู่ในซาวาน่าที่มีน้ำท่วม ในป่าฝนอนาคอนดาสามารถมีความยาวถึง เก้า เมตร หรืออาจจะมากกว่า ลุสเดเซนคือผู้เชี่ยวชาญอนาคอนดาชั้นแนวหน้า เขาทำการศึกษางูชนิดนี้มาหลายปีแล้วในป่าฝนของกีอานา เขาวางแผนที่จะจับและวัดขนาดงูให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ลุสกำลังทำงานวิจัย เพราะจนถึงปัจจุบันความรู้เกี่ยวกับสัตว์ชนิดนี้ยังมีอยู่น้อยมากในหมู่บ้านของดินแดนหลังเขานี้ ลุสกำลังถามนายพรานว่าเมื่อไหร่และที่ไหนที่พวกเขาได้เห็นอนาคอนดาเป็นครั้งสุดท้าย และเขาจะไปยังจุดที่ได้รับข้อมูลมา
Oh, okay. Um, there's another story that I know it uh, with Matapi. Would you could you explain me the this story?
ชาวบ้านนำงูที่ทำมาจากไม้เถาที่ภรรยาของเขาใช้ในการตัดมันสำปะหลัง ไอเดียนั้นมาจากนักล่าที่ได้เห็นอนาคอนดากำลังกินเหยื่อของมัน เขาได้สร้างตาข่ายจากไม้เถาขึ้นมา ซึ่งเลียนแบบการยืดหดของลำตัวงูขณะที่มันกลืนเหยื่อ
So after that,
งูอนาคอนดาธรรมดานั้นจะฆ่าเหยื่อด้วยการรัด มันจะพันลำตัวที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อให้แน่นขึ้นเรื่อยๆรอบตัวเหยื่อ จนกระทั่งเหยื่อตาย มันกินสัตว์มีกระดูกสันหลังแทบทุกชนิดที่สามารถฆ่าและกินเป็นอาหารได้ ฟันของมันนั้นย้อนไปทางด้านหลัง ช่วยให้อนาคอนดาสามารถล็อกตัวเหยื่อเอาไว้ได้ แต่เนื่องจากว่ามันเคี้ยวไม่ได้ จึงต้องกลืนเหยื่อลงไปทั้งตัวลำตัวและขากรรไกรของมันนั้นยืดหยุ่นได้มาก เมื่อมันกลืนไม่ได้ มันจะขยายกล้ามเนื้อและหดกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง การขยับเป็นคลื่นนี้จะช่วยส่งเหยื่อให้ไหลลงไปเรื่อยๆเข้าสู่กระเพาะของงู ลุดเดอร์เซนได้ออกไปพร้อมกับผู้ช่วย พรานบอกกับเขาว่ามีคนเห็นอนาคอนดายาวประมาณ หก เมตรทางต้นแม่น้ำเรวา เขาต้องการจะไปตรวจสอบและสร้างแผนที่รายละเอียดของสัตว์ป่าที่มีอยู่ ตอนนี้ระดับน้ำขึ้นสูงจึงไม่มีที่ให้จระเข้ดำใช้อาบแดด พวกมันจึงต้องปีนขึ้นไปอยู่บนก้อนหินด้วยตัวเอง จระเข้ดำคือนักล่าที่ใหญ่ที่สุดในแอ่งอเมซอน มันสามารถยาวได้ถึง เจ็ด เมตร และหนักได้มากกว่า หนึ่ง ตัน แผ่นกระดูกแข็งจะคอยป้องกันหัวและแผ่นหลังของมัน หนังตรงช่วงคอและท้องก็หนาและหยาบ และไม่ยืดหยุ่นเท่าใดนัก ฟันที่สบคล่อมกันอยู่คือลักษณะของพวกมัน ฟันที่สูญเสียไปจะมีการงอกขึ้นมาทดแทนตลอด จุดเล็กๆบนจมูกของมันคือเซ็นเซอร์ ซึ่งจระเข้ใช้หาตำแหน่งของเหยื่อได้อย่างง่ายดาย พวกมันอยู่ในตระกูลครอกโคดิเลียน และสามารถปรับตัวให้เข้ากับชีวิตในน้ำได้เป็นอย่างดี บ่ายวันต่อมาลุดเดอร์เซนก็ผ่านตัวนากยักษ์ครอบครัวหนึ่ง นายพรานในทีมล่อพวกมันเข้ามาด้วยเสียงพิเศษ นากยักษ์ขี้สงสัยจึงเข้ามาใกล้กับเรือ แต่ยังคงรักษาระยะห่างเอาไว้ พวกมันดูประหม่าและไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรกับแขกที่มาเยี่ยมดี อนาคอนดาจะใช้เวลาทั้งชีวิตอยู่ในหนองและแม่น้ำ เมื่อแม่น้ำขึ้นสูงในฤดูฝน พวกมันก็ว่ายตามน้ำเข้าไปในป่า อนาคอนดานั้นเกิดในน้ำ ตัวอ่อนจะเติบโตภายในไข่ที่อยู่ในตัวของแม่ เมื่อถึงเวลาฟัก พวกมันก็จะออกมาจากเยื่อหุ้มตัวอ่อน และมักจะยังคงอยู่ในตัวของแม่ และออกมาสู่โลกด้วยการเป็นลูกงูที่พัฒนามาสมบูรณ์แล้ว พวกมันมีทุกอย่างเหมือนงูรุ่นใหญ่ จำนวนของลูกงูขึ้นอยู่กับขนาดของแม่ ซึ่งตัวเมียตัวใหญ่นั้นสามารถให้กำเนิดลูกได้มากกว่า แปดสิบ ตัว ลูกงูบางตัวนั้นผละจากแม่ออกไปภายในไม่กี่นาทีหลังจากที่มันเกิด พวกมันคือนักล่าที่พัฒนามาสมบูรณ์แล้ว ด้วยสัญชาตญาณแห่งการล่าเหยื่อ ลุดเดอร์เซนและทีมงานมุ่งหน้าขึ้นไปทางต้นน้ำเพื่อค้นหาอนาคอนดา อีกัวน่าขนาดใหญ่ไต่ขึ้นไปอาบแดดบนต้นไม้ ลุสกับทีมงานอีกสองคนลองเสี่ยงโชคในแม่น้ำสายย่อย คนขับเรือเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำและจับไว้ได้ มันคือลูกอนาคอนดาที่ยาวเกือบหนึ่งเมตร และมีอายุเพียงแค่ สองถึงสาม สัปดาห์ การลอกคราบครั้งแรกของมันทำให้งูเฉื่อยชานิดหน่อย
Oh my, too good.
มันคือสัญญาณที่ดี ดังนั้นลุสจึงค้นหาอนาคอนดาตามแนวป่าทึบริมแม่น้ำต่อไป แต่ตัวนี้คืองูเหลือม บนทางผ่านกลางป่าเช่นนี้ มันจึงยากที่จะพรางตัว มนุษย์นั้นอาจจะใหญ่เกินไปที่จะเป็นเหยื่อ แต่งูก็ยังคงส่งสัญญาณเตือน
Das magst du nicht. Aber ich will doch mal kurz gucken jetzt.
ลุดเดอร์เซนรู้จักพฤติกรรมของงูเป็นอย่างดี ด้วยความชำนาญเขาจึงสามารถจับงูขึ้นมาได้อย่างนุ่มนวลแต่มั่นคง งูเหลือมนั้นคือญาติใกล้ชิดกับอนาคอนดา พวกมันมีความยาวประมาณ สองเมตรครึ่งถึง สาม เมตร และเจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวเมีย ลูกอนาคอนดาอีกตัวหนึ่ง ขณะที่พวกมันมีอายุแค่ไม่กี่วัน พวกมันก็เริ่มแสดงความดุร้ายแล้ว ลุสป้อนข้อมูลใหม่เข้าสู่บันทึกการสำรวจของเขาทุกวัน การประมวลผลจะเกิดขึ้นเมื่อเขากลับบ้านแล้ว เมื่อไม่กี่ปีมานี้ที่เกียนาฝนตกหนักมาก ในช่วงเวลานั้นแทบจะไม่มีฤดูแล้งเลย นี่คือผลจากปรากฏการณ์ทางอุตุนิยมวิทยาอย่างเช่นลานินญาและสภาพอากาศของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ปริมาณน้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำนั้นสามารถขึ้นสูงได้หลายเมตรภายในไม่กี่ชั่วโมง ถึงแม้ว่าแทบจะไม่มีฝนตกในท้องถิ่นเลยก็ตาม ป่าตามริมฝั่งแม่น้ำก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับความแปรปรวนของน้ำด้วยเช่นกัน จระเข้ก็ว่ายตามน้ำเข้าไปในป่าด้วย สมเสร็จหาอาหารแม้กระทั่งใต้น้ำ นอกจากผลไม้และใบไม้แล้ว อาหารของพวกมันยังรวมถึงพืชน้ำอีกด้วย นั่นเป็นเพราะป่าที่ไม่สมบูรณ์ ไม่สามารถเป็นแหล่งอาหารที่เพียงพอให้แก่สัตว์มีกีบที่ใหญ่ขนาดนี้ได้ แต่กิ้งก่าหลายชนิดนั้นพยายามหลีกเลี่ยงน้ำ ด้วยกระแสน้ำเชี่ยวและน้ำตก แม่น้ำที่เชี่ยวกรากของเกียนานั้นได้ก่อให้เกิดถิ่นที่อยู่ที่พิเศษ นากยักษ์ออกล่าที่นี่ ขณะที่นกกาน้ำและนกกระสา หาหอยและปลาขนาดเล็กในบริเวณน้ำนิ่ง นี่คืออาณาเขตของเจ้าจระเข้ตัวนี้ มันเล็กกว่าจระเข้ธรรมดาอย่างเห็นได้ชัด มันคือจระเข้เพียงชนิดเดียวในบริเวณน้ำเชี่ยวนี้ จระเข้ที่แสนฉลาดก็ได้เรียนรู้ว่าปลานั้นจะกระโดดเข้ามาสู่ปากของมันเอง ถ้าหากมันสามารถรอได้นานพอในตำแหน่งที่ถูกต้อง ลุสได้พบกับญาติของอนาคอนดาอีกตัวหนึ่ง มันคืองูเหลือมมรกตที่ชอบอาศัยอยู่บนต้นไม้ งูเหลือมมรกตนี้ค่อนข้างดุร้าย แต่มันไม่มีพิษ เมื่อมันจู่โจม มันจะยึดเหยื่อของมัน เช่นนก และสัตว์ตัวเล็กๆเอาไว้ด้วยฟันที่ยาว ปุ่มรับสัมผัสเห็นได้ชัดเจนตรงริมฝีปากบน มันคือตัวรับความร้อน ซึ่งช่วยให้งูสามารถระบุตำแหน่งของเหยื่อได้ในตอนกลางคืน ความร้อนที่แผ่ออกมาจากร่างกายของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ก็ช่วยให้อนาคอนดาหาเหยื่อของมันเจอด้วยเช่นกัน นักวิจัยรู้มาว่า จากการสังเกตงูนั้นจะเปลี่ยนทิศทางของตัวเองไปยังแหล่งกำเนิดความร้อน มันอาจมองเห็นเหมือนกับกล้องอินฟราเรด เจ้าอากูตี้พาก้านี้คือญาติของหนูตะเภาซึ่งมีผิวหนังที่อุ่น อนาคอนดาคือนักล่าที่ซุ่มอำพราง มันจะค่อยๆเคลื่อนตัวไปใต้น้ำและรอเหยื่อให้เข้ามาในระยะโดยแทบมองไม่เห็น มีเพียงแค่จมูกและตาที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาเท่านั้น งูนั้นจะใช้ลิ้นที่มีสองแฉกในการดมกลิ่น พวกเขาเดินผ่านฝูงคาปิบาร่า มีตัวหนึ่งที่มีบาดแผลสีแดงอยู่บนลำตัว ซึ่งดูเหมือนเป็นแผลที่เกิดจากการกัด คาปิบาร่านั้นไม่กลัวมนุษย์ แต่ในทางกลับกัน พวกมันเต็มไปด้วยความสงสัยและลงมาที่ริมฝั่ง ในบริเวณอื่นมันคือสัตว์ที่ขี้ขลาด แต่ที่นี่มันกลัวเพียงแค่เสือจากัวกับอนาคอนดาเท่านั้น แล้วลุสก็เห็นอนาคอนดาในดงกิ่งไม้ริมฝั่งแม่น้ำมีกิ่งไม้ขวางลุสไว้มากเกินกว่าที่เขาจะเข้าไปจับมันได้ลุสรู้ดีว่าอย่างไรก็ตามอนาคอนดาจะอยู่ในถิ่นของตัวเอง ดังนั้นเขาจึงลองอีกครั้งหนึ่ง และจับส่วนหัวมันเอาไว้ อีกมือหนึ่งช้อนใต้ลำตัว แล้วงูก็อยู่ในเงื้อมือของเขา
Okay, dann lass uns ihn mal vermessen.
ลุสและลูกทีมวัดขนาดของงู จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทำการศึกษาอนาคอนดาแม่น้ำอย่างใกล้ชิดมาก่อน
Hm.
ดังนั้นทุกข้อมูลที่ได้ทั้งขนาด น้ำหนักโดยประมาณ ลวดลายและตำแหน่งที่พบนั้นคือสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่ง
Sagen könnte, dass das alles.
Ja, sie ist gerade hinten voll am Schieben. Warte mal kurz. So.
ขนาดของหัวนั้นยังช่วยให้ทราบถึงอายุของงู ยิ่งหัวที่ใหญ่ และสมส่วน
Einmal acht Komma neun, das schreibe ich mal schnell auf, ja.
กับลำตัว ก็ยิ่งมีอายุมาก ซึ่งเจ้าตัวนี้ ลุสบอกว่าเป็นตัวผู้
Ist nämlich so, dass man sagt, dass die älteren Anacondas größere Köpfe haben.
Aha.
Und das versuche ich noch ein bisschen genauer herauszufinden. Meter drei und fünf Komma fünf.
Ja.
เมื่อทุกการวัดถูกจดบันทึกไว้แล้ว งูก็ถูกปล่อยกลับไป และไม่นานหลังจากนั้น หนึ่งในทีมก็เห็นอนาคอนดาตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง แต่มันดำลงไปในน้ำก่อนที่จะจับตัวไว้ได้ทัน แต่ลุสก็สามารถหามันเจออีกครั้งใกล้กับจุดที่ลูกทีมเห็นในตอนแรก เจ้าตัวนี้ก็ต้องถูกวัดขนาดเช่นกัน มันเป็นตัวผู้ที่ยาวประมาณ สามเมตรสามสิบเซนติเมตร อนาคอนดาตัวผู้มักจะยาวไม่เกิน สามเมตรครึ่ง และไม่มีทางยาวเท่ากับตัวเมีย ในแม่น้ำเช่นนี้ อนาคอนดาตัวเมียสามารถยาวได้ถึง เก้า เมตร และทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ งูตัวผู้จะตามหางูตัวเมียจากเส้นทางของกลิ่นที่รู้จักกันในนามฟีโรโมน บางครั้งพวกมันก็ส่งกลิ่นไปไกลหลายกิโลเมตร ในบางครั้งตัวผู้นับสิบตัวก็จะพันรอบตัวเมียเพียงตัวเดียวเพื่อดันคู่แข่งออกไปให้พ้นทาง นักวิทยาศาสตร์คาดว่าตัวเมียจะผสมพันธุ์กับตัวผู้หลายครั้ง ในตำนานอินเดีย งูที่มีหลายหัวมักจะปรากฏในสถานะเทพ บางทีภาพการผสมพันธุ์เช่นนี้อาจจะเป็นต้นแบบของแนวคิดนั้นก็เป็นได้ งูจะอยู่ร่วมกันเช่นนี้ได้นานถึง สี่ สัปดาห์ จากนั้นงูตัวผู้ก็จะผละออกไป ลุสและทีมของเขาเพิ่งจะเห็นอนาคอนดาตัวใหญ่กำลังเลื้อยลงน้ำอีกหนึ่งตัว มันคืองูตัวใหญ่มาก และต้องใช้ผู้ชายถึงสี่คนนำมันขึ้นมาจากน้ำ ลำตัวของงูนั้นคือกล้ามเนื้อแข็งแกร่งที่โค้งงอได้
What we do now? Try to bring it to the boat? Yes.
อนาคอนดาตัวโตขนาดนี้ต้องเป็นตัวเมียเท่านั้น เขาคาดว่าน้ำหนักของมันน่าจะเกินกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม
Try to bring it to the boat? Yes.
บนฝั่งแม่น้ำ พวกเขาจะสามารถวัดขนาดของงูได้ง่ายกว่ากับงูที่มีความยาวกว่า สี่ เมตรตัวนี้ ถุงที่สวมหัวงูเอาไว้ออกแบบมาเพื่อทำให้งูสงบ เพื่อให้สามารถเคลื่อนย้ายมันได้ง่ายขึ้น และไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แต่อนาคอนดาก็ไม่ได้ขัดขืนมากนัก ซึ่งงูตัวขนาดนี้ไม่มีศัตรูทางธรรมชาติใดๆอีกแล้ว แต่ถึงกระนั้นอนาคอนดาก็เตือนผู้รุกล้ำไม่ให้เข้าไปใกล้มากเกินไป
Yes, you will hold it and I will measure it.
งูตัวขนาดนี้สามารถทำให้บาดเจ็บสาหัสได้ มันอาจจะไม่มีพิษ แต่เมื่อมันกัด ฟันของมันก็ไม่สามารถแกะออกได้ง่ายๆ ฟันแหลมคมที่เอียงไปทางด้านหลังจะเป็นเหมือนกับเงี่ยง ท่อลมที่ยื่นออกมานั้นเห็นได้อย่างชัดเจน มันทำให้งูสามารถหายใจได้ ขณะที่มันค่อยๆกลืนเหยื่อลงไป
So I go up in the complete body in this way, in the middle. So this is one fifty.
อนาคอนดากำลังขยับกล้ามเนื้อของมัน ซึ่งทำให้ยากที่จะวัดความยาวที่แท้จริงของมันได้ มันใหญ่กว่าอนาคอนดาที่ลุสเคยวัดขนาดมาทุกตัวอย่าง ชัดเจน
Three meters.
ซึ่งสายวัดต้องถูกย้ายตำแหน่งครั้งแล้วครั้งเล่า
Okay, just a short minute. four fifty. You g-, everything's okay? Mm.
Five seventeen.
ในที่สุดลุสก็สรุปได้ว่างูตัวนี้มีความยาวถึง
The longest one that I ever found.
หกเมตร ส่วนที่หนาที่สุดของลำตัวนั้นมีเส้นรอบวงถึง หกสิบสาม เซนติเมตร
Here we have sixty-three centimeters.
จากนั้นเขาก็จะตรวจสอบรูปแบบของ เกล็ดงูว่ามันเหมือนกับลักษณะที่เคยมีบันทึกทางวิทยาศาสตร์มาแล้วของงูอนาคอนดา
She did that by her moving she probably um, by the prey.
ธรรมดาหรือไม่
So when, when she grabs a capybara,
แผลนั้น อาจจะเกิดจากเหยื่อของมัน
she um, very strong teeth,
ขณะที่อนาคอนดา กำลังรัดเหยื่อให้ตายแต่มันก็มักจะได้รับบาดเจ็บด้วย
so bite you.
คาปิบาร่าที่เป็นอาหารหลักของอนาคอนดาจะขัดขืนอย่างรุนแรง
Most of the uh, anacondas um, have uh,
การล่าพวกมันนั้นมีความเสี่ยง
strong scars.
แม้กระทั่งกับอนาคอนดาตัวโตก็ตาม ถึงแม้ว่ามันจะเป็นงูที่มีขนาดใหญ่ แต่จำนวนประชากรของอนาคอนดากำลังอยู่ในภาวะเสี่ยง สนธิสัญญาไซเตสประสบความสำเร็จในการลดจำนวนการค้าหนังงูลงไปได้มาก ปัจจุบันนี้มีงูอนาคอนดาถูกฆ่าเพื่อการค้าน้อยลง แต่ถึงอย่างนั้นจำนวนของพวกมันก็ยังคงลดลง อนาคอนดานั้นยังไม่อยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์ แต่เมื่อป่าฝนที่มันอยู่อาศัยกำลังลดจำนวนลงเรื่อยๆ ถิ่นที่อยู่ของหนึ่งในงูที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้ก็กำลังหดหายลงไปทุกที
พีเอสไอสาระดีช่อง เก้าสิบเก้า ช่องสารคดีมีชีวิต รับชมผ่านจานดาวเทียมและแอปพลิเคชัน Fix It